เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะเซลปูนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับ สวน มะละกอฮอลแลนด์นะคะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงปลอดสารพิษนะคะ ที่บ้านสวนพิมพิชชา บ้านพ่อพาพอเพียงนะคะ ที่บ้านศรีสงครามตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ ก็เชิญท่านผู้ชมรับชมรับฟังได้เลยค่ะ รู้จักกับวิทยากรของเรานะคะแม่พิมพ์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่พิมพ์ ค่ะก็มาว่าจะมา
ไหน อืม
แล้วหลักที่แม่พิมพ์นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำสวนของ ในหลวงนี่คืออะไรคะ
หลักในการที่นำมาใช้ มีคุณยายเป็นแม่ชี ท่านปฏิบัติธรรมก็สอนให้เราขัดเกลากิเลสอยู่ตลอดเวลาบางครั้งว่ามันจะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็พยายามทำสิ่งที่เราทำสวน ครั้งแรกเราหวังรวยทุกคนแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่า ทำสวนก็เหมือนการปฏิบัติธรรมแหละ เราเอาอะไรให้ได้ดังใจเราไม่ได้ เราก็เลยพบความจริงที่ว่าเราทำอะไรลงไป เราจะได้กลับมาคืนเท่าไหร่เราต้องปล่อยวางทำน่ะมีลูกในหลวงตั้งเยอะที่รักในหลวงแล้วก็ <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
ทำแบบในหลวง มีตั้งเยอะ
วิธีแบบปลูกตั้งแต่เริ่มแรกคือเมล็ดนี้ได้มาจาก
เมล็ดเคยซื้อมาค่ะซื้อมาเม็ดละบาทเนาะแล้วเราก็มาเพาะเอง
คือการเพาะ
เพาะเสร็จแล้วก็มาลงปลูกเพาะต้นกล้าประมาณ1 เดือนก็ลงปลูกตามแปลง แล้วก็ฉีดพ่นจุลินทรีย์ฉีดให้ปุ๋ยตามปกติที่เราดูแลเหมือนพืช มะละกอพริกอะไรก็อันเดียวกันหมด
แล้วต้องใช้เวลากี่เดือนหรือกี่สัปดาห์คะถึงจะแบบสามารถจะเก็บลูกได้ค่ะ
มะละกอประมาณ4 เดือนออกดอกละ ประมาณถึง8 เดือนจะเป็นสุกจะสุก8 เดือน ถ้าสมบูรณ์นะ ถ้าไม่สมบูรณ์ก็ <laughs> ถ้ามีปัญหาเรื่องโรคก็จบ จบแต่ว่าต้นทุนมันต่ำกว่าอันอื่นแต่ถ้าได้ก็คือได้ตังค์เยอะได้เงินเยอะ มันก็ต้องละเอียดขึ้นตั้งแต่เริ่มของเรื่องพื้นดิน เราแก้ปัญหาพื้นดินด้วยการคุมฟางค่ะ เพราะฟางก็หนึ่งก็เป็นข้าวก็เป็นอะไรที่เป็นปุ๋ยชั้นยอดอยู่แล้ว ก็แก้ปัญหาด้วยการคุมฟาง เพื่อที่ว่าจะอุ้มน้ำไว้ แล้วก็ดูแลพวกจุลินทรีย์ที่เราฉีดลงไป จุลินทรีย์ตอนนี้เราจะปล่อยมากับระบบน้ำ อันนี้จะเป็นมินิสปริงเกอร์อันเล็กๆนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะกระจายทั่วหนึ่งร่องนี้ ก็คุมหมด อันนี้ก็จะประหยัดแล้วก็ save หัวละบาทตัวนี้นะคะ
อืมค่ะ
ก็ ประหยัดมาก ปุ๋ยจะปล่อยมากับน้ำเลย ปล่อยผสมอยู่ที่ตัวเครื่อง ที่ห้องเครื่อง แล้วก็ยิงมากับน้ำ เรื่องปุ๋ย เรื่อง เชื้อไตรโคเดอร์มาก็มากับน้ำ ทุกอย่างมากับน้ำหมด เพื่อเราจะได้ไม่ต้องใช้คนงาน เราจะได้คนงานไปทำงานอื่นๆ เพื่อที่จะประหยัดแรงงานไปด้วยค่ะ
เชื้อไตรโคเดอร์มานี่คือมาผลิตยังไงคะหรือว่ามันมาจากพืชชนิดไหน
เชื้อไตรโคเดอร์มาจะมีตัวเชื้อนี่สำนักงานเกษตรทั่วไปก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาทำการขยายเชื้อจาก กากน้ำตาล
อืม
ก็มีอัตราส่วนในเอกสารที่ให้ไปอยู่แล้ว ก็ขยายไป เราก็ใช้ไปตลอดชีวิตเราไม่ต้องซื้ออีกแล้ว ไม่ต้องซื้อที่ไหนอีกแล้ว เขาก็จะดูแลเรื่องจุลินทรีย์ไม่ดีในพื้นดิน พวกเชื้อโรคอ่ะเขาก็จะเก็บหมดเลย บูเบเรียก็จะเก็บพวกไข่พวกหนอนทุกอย่างก็ปล่อยมากับน้ำค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นพวกฮอร์โมนไข่พวกอะไรพวกเนี้ย อาทิตย์ละครั้ง ต้องฉีดอาทิตย์ละครั้ง ดูแลก็ยากถามว่ายากไหมยากแต่ถ้าคนทำเกษตรก็ต้องดูอะค่ะ ดูแล้วก็ ผลผลิตมันก็จะให้เราคุ้มค่า เพราะว่าเราทำไปคนเดียว
ว่าต้องใช้เวลาดูแลมันหน่อยเงี้ยค่ะ
นิดนึง <laughs> อย่างพริกอย่างมะเขือนี่ก็เต็มที่1 เดือนถึง2 เดือนเราก็เก็บผลผลิตละ พริกก็จะเก็บอาทิตย์ละครั้ง มะเขือ2 วันครั้ง ก็เราปลูกคนเดียวเราก็เก็บไปหลายปีค่ะ เป็นปี2 ปีถ้าเราดูแลเขาดี เราก็ไม่ต้องปลูกอีกละ
หลังจากที่เราไปสวนบ้านพิมพิชามาแล้วนะคะ แล้วก็ได้หลัก การใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่แม่พิมพ์นะคะนำมาดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ในการทำการเกษตร
ตรงๆเลยดิ
ที่ หลักๆก็จะมีเรื่อง การจัดการนะคะในการ ทำสวนแบบปลอดสารพิษนะคะถ้าแม่พิมพ์บอกว่าถ้า เราไม่จัดการมีระบบจัดการที่ดีนะคะสิ่งที่ทำมาก็อาจจะแบบ พังหรือเสียหายทำให้สิ่งที่ทำมาก่อนเนี่ยค่ะทำให้ เหมือนกับเสียระบบไปอย่างเงี้ยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง การนำหลัก การมีเหตุผลการพอประมาณของในหลวงค่ะแล้วก็การมีภูมิคุ้มกันในที่นี้ก็จะหมายถึงแบบ คือแบบครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นประมาณว่าการนำ ปุ๋ยชีวภาพนะคะมาใช้ในสวนของแม่พิมพ์คือการปลูกมะละกอค่ะเมื่อก่อนแม่พิมพ์บอกว่า เมื่อก่อนก็ปลูกแบบใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอนินทรีย์ซึ่งเป็นปุ๋ยที่แบบ เป็นสารพิษต่อร่างกายค่ะไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็ต่อผู้บริโภคแล้วก็ต่อครอบครัวของแม่พิมพ์ด้วยค่ะแล้วก็ไป พบกับ อาจารย์อธิสพัฒน์วรรณสุทธิ์ค่ะซึ่งเป็นอาจารย์ของแม่พิมพ์ที่แบบนำหลักของ ในหลวงนะคะมาปรับใช้ในการนำปุ๋ยชีวภาพคือการทำปุ๋ยเองค่ะซึ่งเป็นปุ๋ย หน่อจุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะที่มาหมักกับ น้ำตาลกากน้ำตาลค่ะทำมาเป็นปุ๋ยแล้วก็จะมีไข่จุลินทรีย์ไข่ เป็นโปรตีนไข่ค่ะนำมาฆ่าหนอนนะคะแล้วก็ฉีดพ่น แม่คิดว่าไม่ต้องทุกสัปดาห์ค่ะเป็น ประมาณว่าสัปดาห์2สัปดาห์ต่อครั้งเพื่อจะให้แบบนำไปฆ่าหนอนนี้ค่ะเพื่อลดการใช้สารเคมีหลังจากที่นำมาใช้ก็ ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้สารเคมีแล้วค่ะแบบสิ่งที่ปลูกมาก็สามารถกินได้แบบปลอดสารพิษจริงๆค่ะ แล้วก็แม่พิมพ์ยังบอกอีกว่า กว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้เราก็ต้องได้กำลังใจจากครอบครัวแล้วก็ จากคนรอบข้างแล้วก็ต้องตัวเองด้วยต้องจัดการกับชีวิตตัวเองได้ให้เป็นระบบระเบียบเนี่ยค่ะในการใช้จ่ายอีกอย่างนะคะในการนำเงินมาใช้แม่พิมพ์บอกว่า พืชต่างๆที่ปลูกในสวนเนี่ยมันจะสามารถช่วยในการเป็นค่าใช้จ่ายของคนงานในไร่อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องควักเงินของเราออกมาทุกบาททุกสตางค์ค่ะเป็นการประหยัดเงินอีกทางหนึ่งค่ะ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน